แหนมยั่วๆจ้า แซ่บ บักพริกหน่อย นี่ผู้ใดเคยกินแน่ แต่สมัยเป็นเด็กน้อยแม่พี่น้องขากินก่อนไปโรงเรียน อันเดียว อันละบาท2 บาท แล้วก็กินข้าวหลายๆกินข้าวเหนียวหลายๆแซ่บ แบบตุ้มก็มีนะคะ ผู้ใดอยากกินกะกดสั่งได้เลยค่ะ กระเทียมสด ถั่วคั่วอยู่ด้านหลัง เป็นถั่วทอดหรือถั่วขั่วกับบ่แน่ใจ เขาเจ้าแถมให้มา แหนมดี กินข้าวเรื่องท้องห้อง แบบตุ้มก็สิแบบว่า ตะมุตะมิน่าฮัก ตุ่มละคำ กินกับข้าวเหนียวก็ได้เป็นกับแก้มก็ได้ แซ่บ ไปกดสั่งมากินเด้อ แซ่บอีหลี แบบตุ่มกับแบบแท่งรสชาติเดียวกัน กินแบบแท่งดีกว่า จังบ่ได้แกะดู <laughs> เอาแช่เย็น เก็บไว้ได้กินโดนๆเลยเด้ กินกับข้าวเหนียวแม่ดีดี เข้ากันเข้ากัน <laughs> ถั่วทอด มีแห้งท้องมีแห้งไส้ ได้กินข้าวกับแนวแซ่บๆ ก็สิมีบักพริกมานำ แต่ละตุ่ม กินแหนมที่ขาดบ่ได้เลย กระเทียมสดกับบักพริกหน่วย กินดีดี <laughs> กระเทียมสดกับบักพริกหน่วยทางใส่ทางใส่เผ็ดตัวบัดนี้ สำหรับใครที่ไม่กินข้าวเหนียว กินกับข้าวเจ้าก็ได้เด้อ กับข้าวสวยไหม หรือถ้าใครไม่กินดิบ ก็เอาไปทอดหรือไปเวฟก็ได้ ถ้าแหนมแบบนี้ไอ้ว่ากินแบบนี้ กินดิบแบบนี้แซ่บ หมายถึงเด็กน้อย ท่านอยาก ก็ไปเวฟ ใส่ไมโครเวฟ ก็สิแซ่บไปอีกแบบนะ แหนมหลายๆแบบนี้จักเป๊กเด้เนาะ <laughs> แซ่บชนิดที่แบบว่ากินได้เรื่อยๆ กินแบบเพลินๆเลยแหมพี่น้องค่ะ จกข้าวเหนียว แซ่บ โอ้ กินเบิดบักหลายอัน อิ่ม อิ่มข้าวเหนียว อย่าลืมไปกดสั่งมากินเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แหนมตุ้มแหนมแท่ง แซ่บแบบต้องบอกต่อเลย สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะ ไอซ์ซี่กินยั่วไปแล้วจ้า